สวัสดีครับ วันนี้มาว่ากันที่ กฎกติการูปแบบการแข่งขันของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแบบใหม่นะครับ ก็คือทั้งหมดเนี่ย เท่าไหร่ 36 ทีม จะได้อยู่ร่วมสายร่วมโถ เป็นตารางลีกแบบยาวๆเลยนะแล้วก็ กติกาเนี่ยเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับ ลืมแชมเปี้ยนลีกรูปแบบเดิมๆที่แบบแบ่งสายแบ่งกลุ่มอะลืมไปได้เลย อันเนี้ยเป็นของใหม่ที่ ค่อนข้างแปลก แล้วก็แหวกแนวมากๆ ไม่รู้ยูฟ่าเขา คิดอะไรอยู่เหมือนกันนะ จากเดิมเนี่ย ทีมหนึ่งแข่งแค่ 6 แมตช์นะครับ ตอนเนี้ยกติกาใหม่ก็จะแข่งทีมละ 8 แมตช์ แบ่งเป็นเหย้า 4 แมตช์แล้วก็เยือน 4 แมตช์ แล้วทั้งเหย้าทั้งเยือนเนี่ย 8 แมตช์เนี่ย จะเจอทีมไม่ซ้ำกัน ทีมที่ได้ 8 อันดับแรกเนี่ย จะเข้ารอบต่อไปทันทีก็คือได้พักยาวๆเลย ไปรอเตะอีกทีในรอบน็อกเอาท์ส่วนทีมอันดับ 9 ถึง 24 เนี่ย ก็จะไปแข่งรอบเพย์ออฟ ในระบบเหย้าเยือน เพื่อที่จะได้ 8 ทีมเนี่ยเข้าไปรอบน็อกเอาท์ไปเจอกับทีมวางอันดับ 1 ถึง 8 ที่ยืนรออยู่ก่อนแล้ว โดยทีมอันดับ 9 ถึง 24 เนี่ยที่ไปเล่นเพย์ออฟเนี่ยจะมีการ จับทีมเจอกันน่ะ คือทีมที่เก่งที่สุดเนี่ยคืออันดับ 9 ไปเจอกับทีมที่อ่อนที่สุดก็คืออันดับ 24 ไม่ได้แบบจับฉลากมาเจอกันนะ ก็คือทีมเก่งเจอทีมอ่อนแบบ 9 เจอ 24 10 เจอ 23 11 เจอ 22 อะไรเงี้ยไปเรื่อยๆ ส่วนทีมที่ 25 ถึง 36 เนี่ยก็ตกรอบทันที พอได้ทีมวาง 8 ทีมที่เข้าไปเจอกับทีมที่ผ่านรอบเพย์ออฟมา 8 ทีม ก็ไปเจอกันชนกัน แล้วก็ ตัดมาเหลือรอบ 4 ทีมสุดท้ายรอบตัดเชือกนะครับ แล้วก็แข่งเหย้าเยือนเจอกัน ก่อนจะมาเจอนัดชิงที่แบบชิงแมตช์เดียวจบ ก็ งงไหมไม่งงเนาะแต่เหมือนว่านักเตะหรือว่าทีมเนี่ยจะต้องเล่น มากกว่าเดิมเยอะเลยนะ แบบ การ จัดตารางการแข่งขันเนี่ย เหมือนกับว่านักเตะเนี่ยต้องใช้ร่างกายที่เปลืองมากขึ้นยูฟ่าเนี่ย ได้กำไรจาก การจัดที่มากขึ้น เพราะว่าด้วยแมตช์ที่มากขึ้นลิขสิทธิ์ค่าลิขสิทธิ์ค่า อะไรต่างๆที่มันมากขึ้นสโมสรก็น่าจะได้เงินเพิ่มขึ้นจากแมตช์ที่มันเพิ่มขึ้น แต่ตัวนักเตะน่าจะกรอบ ใช้งานหนักกว่าเดิม ร่างกายที่แบบว่า ใช้งานหนักเนี่ยมันก็น่าจะ แย่นะ เพราะว่า เตะลีกก็แล้ว เตะถ้วยก็แล้ว บอลยุโรปอีก พอพักมีบอลทีมชาติอีก เรียกได้ว่าทั้งปีทั้งแบบ รอบปฏิทินรอบปีเนี่ย นักเตะแต่ละคนเนี่ยโดยเฉพาะในพวกทีมใหญ่ๆเนี่ย โอกาสที่จะได้พักผ่อนเนี่ยน้อยมากๆนะ มัน บางทีก็หนักไปนะ หรือเพื่อนๆคิดว่าไงบ้างครับ